สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ลุงพลก็กำลังจะกลับ ทำไมแต่งตัวเฟชอันนี้จังเลย friendly จังเลยวันนี้ ไปเล่นน้ำเหรอ
ร้อน
ก็ กำลังจะลงไปตลาดเอาอะไรปะ
ไปบ่อยเหมือนกันนะ
ฮะ
ไปบ่อยเหมือนกันในตลาด
มันรอรถรอรถตาเอกระดุยนะมันไม่มีอะไรจะเหลือจะกินไง <laughs> ต้องไปไป เราไปตลาด
มีคนสงสัยว่าสองผัวเมียสวนยางทำไมไม่ออกทำไมไม่มาเข้าบ้านหลังนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อ่า
เขาบอกว่าลุงช่างป้าสวนผักไม่เอาสองผัวเมียสวนยางแล้ว
เอา ก็บ้านคนอื่นค่อยจะมาทำไม
มีเหตุผลคนใด
ไม่รู้อ่ะ
มันก็โยงไปทั่ว
เออ แล้วมาทำไมเนี่ย
นะ
สาวหมวกแดงเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
หนูน้อยหมวกแดง
สาวน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดงมาทำอะไรเนี่ย มันไม่แดงนะหมวกน่ะ
เออ
ไม่แดงตาบอดสี
โอ้
ตาบอดสี
โหแดงแดง Channel
เออตาบอดสี เออ
ค่ะอ๋อมีคนมีคนบอกว่าสองผัวเมียสวนยาง
อ่า
เออไม่ไม่เข้าบ้านหลังนี้
เขาว่าลุงช่างกับป้าสวนผักไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อ๋อ ถูกปั่นดีเหลือเกิน
ปั่นไปปั่นไปหมดเลยอ่ะปั่นไปทั่วหมดเลย
ปั่นดีนะ
ขอให้ได้พูดอ่ะ
นะ
ยุแยงตะแคงรั่วให้คนเขา
อ่ะ
ให้
เกลียดกันชังกันเนี่ย
อ่า
อันนั้นมันเป็นงานหลักของเขางานหลักของเขา
เป็นงานหลักครับ
ใช่งานหลักของ
อืม
เขาสายนั้นอยู่แล้วไง จะให้ไปทำดีมันเป็นไปไม่ได้นะ
อ๋อ
เป็นไปไม่ได้
แต่เราทำดีบ่อยเขาก็ว่าทำดี บ่อยเหลือเกินเนาะ
เอาเอาหน้าเอาตาเหมือนอย่างนั้นแหละ
อืมทำดีมากมากไปก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีกไม่ชอบอีก
ไม่ไม่รู้นะ
นะ
ทำบุญแต่ละวัดแต่ละที่ก็ ทำต้นกันกับเขาปักทีก็ทีละหมื่นทีละหมื่นนะ
อ่า
อืม
ไม่ไม่ได้ต้องการเอาหน้านะแต่ทำเท่าที่จะทำได้ไง
เอาแต่เขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเอาเงินบอกว่าทำบุญคุณคนอื่น นะ
การการทำบุญมันขึ้นอยู่กับ คนที่เขาอยากทำ
อ่าใช่
เราไม่ได้บังคับเขา
อ่าใช่ใช่ไม่ได้บังคับ
เอฟซีทั่วโลกเขาต้องการทำบุญ กับคนที่
เอาได้ข่าวเขาจะสร้างพญานาคแข่งไม่ใช่เหรอ
ไม่มั้ง ใครใครไปทำด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นอยู่ไม่ไม่กี่คนเองนะ
นะ
เออ
ไป
ได้ข่าว
ไปว่างูกงงูเขียวขนาดนั้นจะมีคนสร้างด้วยเหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกันพันต้นมงต้นไม้ไปทั่ว
คือเขาไม่ศรัทธาแล้วอยากจะสร้างเหรอ
เออ มาหาแนวร่วมอยู่
สี่ตอนห้าตอนอยู่นั่นน่ะพูด
อืม
ดูตลอดเลยใครก็จะไปทำด้วยอ่ะ
เหรอ เอาแต่ก่อนเขาก็มา
คุณไม่สัต
เยี่ยวเยี่ยวอยู่ไม่ใช่เหรอ
คุณไม่ศรัทธาอันนั้นอันนั้นมันก็เรียกอะไรอ่ะ
เออ แต่ก่อนเข้ามาลงมาลำ
มันผลประโยชน์ไง
อ๋อ
ก่อนว่าพ่นน้ำก็ไม่ได้นะพี่
อืม
อ๋อไม่จริง
ผลประโยชน์แสนทรัพย์
แดง
อ๋อไม่จริงใจไม่จริงใจ
อ่าสร้างภาพ
อ๋อ อ๋อสร้าง
เออเห็นเห็นเห็นเขาบอกว่าอะไรนะพวก
อยากอยากให้รู้ว่าศรัทธาแต่จริงๆไม่ได้ศรัทธาอะไรเลย
เออ
อ่า
อ๋อ
อ่ะเรื่องพ่นนงพ่นน้ำเขาไม่เห็นหรอว่าท่อมันมีมาตั้งนานแล้ว
เขาเขาเพิ่งเห็น
แบบ
ที่หลังทำพ่นไฟนะเขาบอกว่า
<laughs>
ไม่ไอ
ฮะ
ตอนเข้ามารำเขาเห็นเหรอ
เออเขาไม่เห็นไม่เห็น
เออตอนตอนมาลำอ่ะ
ไม่เห็นท่อเลยเหรอ
ไม่เห็นพ่อตอนนั้นมันยังไม่พ่น
ตาสวดนะไม่เหรอ
เออ
ตาสวดนะเนี่ยมีตาป่ะ
ถ้า พี่แดงถ้าถ้าพ่นไฟยิ่งกว่านี้อีก
โอ้โหบันเทิงละงานนี้โอ้โห ฮะ
ท่อนะ
เออ
ท่อน้ำนะผมใส่ท่อน้ำขนาดหนึ่งนิ้วคุยกับช่างช่างปั้นแล้วว่า
ใช่ไหม อ่า
ใส่ท่อน้ำใส่ข้างในเลย ต่อไว้เผื่อว่า
อ๋อ
เผื่อว่าโอกาสข้างหน้า เพราะว่าองค์พ่อปู่แม่ย่าเขาอยู่กับน้ำอยู่แล้ว
อืม
เพราะทุกที่ก็จะมีการพ่นน้ำ
อืม
ผมก็เลยทำไว้เผื่อว่าผมมีมีทุนที่จะ
เขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ทำเป็นอ่างน้ำบ่อน้ำ
คือคือพ่นมาแล้วก็
แล้วก็ต่อปั๊มขึ้นไปปั๊มแรงดันทั้งนั้นมันไม่
อ่า
คือ
ได้
แล้วก็
เป็นน้ำวนเออวนขึ้นไป
return ขึ้นไปใหม่ ใช่ไหม return ขึ้นไปใหม่
ครับ ใช่ใช่มัน
เอ้ยมีบางคนเป็นห่วง
มันเวียนมันเวียน
มีมีบางคนเป็นห่วงว่าน้ำจะลงไปแล้วก็ซึมลงไปทำให้ดินทรุดดินอะไรอย่างงี้
มันคิดไปได้เหรอ
เออ
แค่ระดับเจ็ดนะครับบท
เออ
<laughs>
มันเป็นฝอยๆทำให้ดินทรุดเลยเหรอฝอยๆน้ำฝอ้ยๆนะ
โอ ถ้าเป็นดินลูกรังอย่างนั้นสุดเลย
เป็นละอองครับ เพราะว่าผม ผมลองทดลองดู พี่เน่งอยาก ให้
เออ
องค์พ่อปู่พ่นน้ำสงกรานต์
อืม
ก็คือคืออยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไทย
เขาบอกเดี๋ยวหลังสงกรานต์เขาจะมาดูด้วยตัวเองนะ
มาครับดีดีครับ
ยินดีต้อนรับไหม
ก้าวเข้าไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ
เขาอยากไปชิมก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ๋อยินดีต้อนรับนะ
ครับ
เขาบอกเขาจะพาเพื่อนเข้าไปด้วยนะได้ยินว่า
ถ้าอยากไปเที่ยวฮ่องกงก็ก้าวเข้าไปเลยครับ
ก้าวเข้าไปได้
<laughs>
เออก้าวเข้าไป
เลยนะ
อ่า
ได้เลย
เขาบอกเขาจะมามาด้วยตัวเอง
ครับ ครับดีดีดี
นะ
จะพาเพื่อนไปด้วยนะเห็นว่า
อ่าไม่รู้ล่ะเขาจะมาด้วยตัวเองเขาจะมา
แล้ว
เนี่ยจะเพื่อนจะกล้าไปหรือเปล่าถามก่อน
เยี่ยม
มาก็ต้องมาตอนที่ผมอยู่ด้วยนะไ
อ่
เอ
ม่ใช่
า
อ
แอบตอนมามาตอนที่ผมไม่อยู่นะ
เออ
ใช่ไหม
อ่า
เออเขาบอกเขาจะมาดูด้วยตัวเองนะ
อย่างนั้นเรียกตาขาวเลยนะ
เออ เห็นพูดจังเลยผมดูแล้วนี่
ไม่ไม่
โม้หรือเปล่า
ที่เขาพูดอ่ะเราไม่รู้หรอกเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงส่วนไหนของประเทศไทย
นั่น
อืม
เพราะเขาหลบหลบซ่อนๆอยู่
อ๋อ
คู่กรณีเยอะ
โอ้ใช่เนาะ เออสร้างแต่สร้างแต่ไอ้นี่เฉยๆ
ตั้งแต่ประเด็นไปว่าแต่คนอื่นเขา
ไม่มีไม่มีงานแล้วนะดูแล้วเนี่ย
ผมว่า ผมว่าตอนนี้
เขาบอกว่าเขาจะรับงานให้น้อยลงไม่ใช่แบบอย่าไปพูดว่าไม่มีงาน
ไม่ใช่ ใช่เหรอ ผมว่าเขาตามทวงหนี้มากกว่านะ
หนีกัน เออหลบ หลบหลบรู้หน้า
เพราะว่าไป ไปรับ อามิสิทธิ์จ้างเขามาเยอะ
อืม
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
แต่รับเขามาเยอะทีนี้เขาตามทวง
เห็นไหมล่ะตอนเขามาจุดธูปน่ะพี่เอง
ฮะ
อืม
ที่เขามาจุดธูปนั่นน่ะ
อ๋อ
คือรับตังค์ไปแล้วก็ก็ก็ไม่ดำเนินการอะไรไง
มาตามถึงที่เลยน่ะ บอกว่ายังไงกลับไปก่อนอย่า
อืม
เนอะ
ติดต่อ
เพิ่ง
เอฟ ซี ติดต่อผมมาก็หลายท่านนะ
เหรอ
หลายท่านที่บอกว่าโดน
อืม
เขาก็ตามอยู่
อืม
เขาตามอยู่ใช่ไหมโอ้รับมาเข้ามาไว้ก่อน
ครับ ครับ
อ่า
ไม่ ไม่ใช่รับแค่สองทาง
ตัวอะไร
สามทางสี่ทางห้าไม่รู้กี่ทางไม่รู้
โอ้โห
เขาบอก
เอ้า อย่าอัดเชือกมาแล้ว อย่าลืมเอาแตงโมไปให้นะ
จ้า
จ้าได้ได้ปรับความเข้าใจกันนะ
โอ้ ข้อเหลื่อมเถอะเนาะ
อ๋อ
ข้อเหลื่อมเถอะเนาะ
อ๋อพอดี เอฟ ซี ส่งมาให้
โอ้
ค่ะ
ซีส่งมาให้
ทางพูดเลยดูคลิปเขาเฮฮาขนาดเลย
พระอะไร ไม่รู้พระอะไร เอฟ ซี ส่งมาให้
เสียดายด้วยนะลุง
ก็ใส่เพื่อนอยู่
หอดจ้อยจ้อย
ทางพูดไหนอันเออ
ใส่ใส่เสร็จก็จะแขวนไว้เยอะแหละแขวนที่รถ
ไฟไหม้บ่แถวนี้
เพราะเวลาไปไหนไปด้วยกัน
ว่าจะอยู่สามวันจักสิฮอดบ่ฮอด ว่าสิอยู่สามวันนะเอ็ดบุญพ่อเฒ่าจักสิฮอดบ่ฮอด
อยู่เลย กลับวันนี้เลยย่า งั้นก็กลับไปเลยกลับวันนี้เลยยี่สิบค่อยมา
ไปเมื่อเถอะสะ ไปเมื่อเถอะไป
วันที่ยี่สิบค่อยมา
ไปกลับไป
โอ้ย
กระเทยและใจจะขาด
เดี๋ยวยี่สิบค่อยพาขึ้นมาไป
เนาะ โอ้เจ้าขึ้นมาบ่เจ้าอย่าคิดโตก็ได้
โอ้ยละเจ้า
สิบเก้าตอนแรกนะพาขึ้นมามานอนอยู่ขึ้นไป
เจ้าอย่าคิดโตก็ได้
ไปเลยกลับไปเลย
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
เยอะเยอะวุ้นนะเขาคือคืนน่ะได้เพิ่นวะ
ขึ้นรถ
อย่าสลายเลยอย่าสลายอย่าสลายเหรอ
อย่าจะ มันมีเครื่องมือ
นี่เขาบอก บ้านเลขที่มันออกดีจังเลย
เนาะแมนไหน
เออ
ออกดีจัง
บ้านเลขที่ลุงเนี่ยให้โชคตลอดเลยนะ
ออกดี
เอฟ ซี นะตำหนิค่อยว่าค่อยอยู่ใกล้ๆทำไมไม่เอา
ตาม
ผมผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าองค์พ่อปู่บอก บอกเป็นในๆว่าอย่าทิ้งลุงช่างนะก็เลยวน
เหรอ อ๋อ
อืม
อยู่แค่นี้
วนอยู่ตรงเนี้ยนะ
อืม
ไปที่ทิ้งลุงช่างอ่ะ
เอารถไปบุญตีกัน
คือเล่นจนไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะเพราะว่ามันออก
เป็น ใครเป็นใครที่ทิ้งลุงช่างนะเป็นหลักหัวนะจ๊ะ
ครับนะ
โอ้โห
เป็นเป็นหลักหัวจ้ะ
เพราะว่าผิดคำพูดไง
อ๋อ
ถูกไหม
เออ
แล้วก็บอกว่า นะมีความปรารถนาดีมีความหวังดี
อ่า
อืม
สุดท้ายไม่มีอะไรให้ไปเฉยเลย
ไป ไปเลย
อืม
เออนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ของมีประโยชน์
ก็ กำลังจะส่ง
ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์
เอ่อลุงกับป้าเนาะกับจำปาดงอะนะคะ อืม ก็ทักทายคุยกัน พักหนึ่งแล้วนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ